กดกันเกินไป สื่อตีข่าวลิซ่า Blackpink ได้ค่าตัวน้อยที่สุดในวง ประเด็นการต่อสัญญาของลิซ่า ลลิษา มโนบาล หรือลิซ่าวง Blackpink กับต้นสังกัดอย่าง YG Entertainment ยังคงคลุมเครือ และยังไม่ได้ข้อสรุปในตอนนี้ แต่ก็มีข่าวลือใหม่ออกมาว่าลิซ่าอาจจะทิ้ง YG Entertainment และเตรียมต่อสัญญากับ Columbia Records ซึ่งข้อเสนอและข้อสันนิษฐานนี้เกิดขึ้นหลังจากที่พบว่า CEO ผู้จัดการฝ่ายการตลาดดิจิทัล และผู้เชี่ยวชาญด้านการสร้างสรรค์ของ Columbia Records ล้วนติดตามลิซ่าบน Instagram อย่างไรก็ตามก็ต้องมารอประกาศอย่างเป็นทางการอีกครั้ง และจากสัญญาดังกล่าว อีกหนึ่งประเด็นที่ถูกพูดถึงอย่างมากคือ เรื่องค่าตอบแทนในการทำงานของลิซ่า เมื่อเทียบกับสมาชิกคนอื่นๆ ดูเหมือนว่าลิซ่าจะได้ค่าตอบแทนน้อยที่สุดในวง ตลอด 7 ปีที่ผ่านมา แม้ว่าเธอนั้นจะดังมากที่สุดก็ตาม หลังจากประเด็นนี้ถูกเผยแพร่ออกไป เกิดข้อถกเถียงมากมายเกี่ยวกับการเลือกปฏิบัติของศิลปินต่างชาติ ยิ่งทำให้ชาวเน็ตมากมาย ต่างอยากให้สาวลิซ่าปล่อยมือกับทาง YG Entertainment และไปจดสัญญากับค่ายใหม่อย่าง Columbia Records นั่นเอง เพราะการที่สาวลิซ่าก้าวขึ้นสู่ระดับโลกมั่นใจว่าจะต้องโด่งดังมากยิ่งขึ้นแน่นอน และจะได้ค่าตอบแทนที่เหมาะสมแก่การทำงานไม่เหมือนกับค่าย YG Entertainment ก่อนหน้านี้นั่นเองค่ะ แต่ยังไงก็ต้องรอดูความชัดเจนจากทางสี่สาววง Blackpink รวมไปถึงทาง YG Entertainment อีกครั้ง เพราะตอนนี้ก็ถือว่าทั้งสี่สาววง Blackpink หมดสัญญามาได้ 2 เดือนแล้ว แต่ก็ยังไม่มีความชัดเจนอะไรออกมาให้ทุกคนได้เห็นนั่นเอง รอชมก่อนนะคะ มั่นใจว่าจะต้องได้รับข่าวใหญ่สิ้นปีนี้แน่นอน สำหรับใครที่ชื่นชอบข่าวบันเทิงซุบซิบดาราแบบนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจ ให้น้อง Last Drop News ด้วยนะ พร้อมจะเสิร์ฟข่าวมาอัปเดตเรื่อยๆ ให้ไม่ตกข่าวทุกเทรนด์เลยจ้า